สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้มีล้อใหม่ป้ายแดงนะคะอีซูซุนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ สวยๆนะคะนี่จะมี MU-X ขอบ 18 นะคะ หรือจะมีป้ายแดง Isuzu D-Max ขอบ 17 นะคะ แล้วก็จะมี Isuzu D-Max ขอบ 16 นะคะ ขอบ 16 แล้วก็ขอบ 18 นะคะ นี่สวยๆนะคะ ถ้าเป็นอีซูซุนะคะ ขอบ 16 นะคะล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone 215 70 16 นะคะ เป็นยางปี 24 นะคะ เส้นสีชัดเจนนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ D-Max ขอบ 17 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone 265 นะคะ ชุดนี้จะเป็น 265 65 17 นะคะ ยางปลายปี 23 นะคะ 3623 นะคะ ชุดนี้ราคา 19,500 บาทนะคะ ดอกยางนะคะ ตุ่มนะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง MU-X ขอบ 18 นะคะ สวยๆนะคะ จะมาพร้อมยางใหม่ป้ายแดงนะคะ Bridgestone 265 60 18 ปี 24 นะคะ นี่เส้นสีนะคะ ชัดเจนนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 26,900 บาทนะคะ นี่เราก็จะมีล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Isuzu D-Max ขอบ 18 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone 265 60 18 ปี 24 นะคะ ชุดนี้ราคา 26,900 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางคลองพีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ จะส่งได้ทั่วไทยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ